เรื่องแรกวันนี้นะครับจะต้องพาไปดูการอัปเดตความคืบหน้าเรื่องของศาลาที่พักริมทางกันหน่อยคุณเน
เคยเป็นข่าวใหญ่มานะ
อ่าที่ที่มันสร้างแล้วมันดูสวยงามอ่ะ
ค่ะ
น่าจะพอจำกันได้นะครับแล้วปรากฏว่าคือคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันคือมันสวยก็จริงอ่ะแต่มันใช้ประโยชน์ไม่ได้มัน
ใช่
มันมันกันแดดกันลมกันฝนไม่ได้เป็นที่วิพากษ์วิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับวันนี้มีความคืบหน้าละคือทางกรมทางหลวงเนี่ยเขามีการช่วยแก้ไขให้แล้วครับคุณผู้ชมฮะคุณเนครับ
ค่ะ ค่ะ
แก้ยังไงเดี๋ยวลองดูภาพกันหน่อยนะครับเรื่องนี้นะครับก็เป็นภาพที่เคยถูกแชร์กันนะฮะเป็น บริเวณศาลาที่พักริมทางที่ริมทางหลวงสามสิบหกแยกหนองบอนจังหวัดระยองอันนี้คือเป็นภาพที่เขาแก้ให้แล้วณปัจจุบัน ก็คือเป็นการสร้างหลังคาที่ครอบเข้ามาอีกชั้นหนึ่งก็กลายเป็นว่าหลังคาที่พักศาลาริมทางอันนี้ มีอยู่สองหลังคา
ค่ะ
มีมีภาพเก่าไหมฮะอยากให้ดูภาพเก่านิดนึงฮะอ่าอันนี้คือภาพเก่าก่อนแก้
เออ คนเขาก็บอกว่าบังแดดบังฝนไม่ได้แบบนี้ เพราะว่ามันมีช่วงหลังคาที่มันสั้นเกินไปอะ
ก็เนี่ยเราลองนึกภาพนะคุณผู้ชมนะฝนตกไปยืนรอรถแบบนี้คุณเน
ค่ะ อืม
เปียกหมดแน่นอนฮะพายุฝนเข้ามาแล้วตอนก่อสร้างอันนี้นะฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยใช้งบประมาณหนึ่ง ห้าร้อยสิบแปดล้านบาทนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักที่ว่ามันกันแดดกันฝนไม่ได้กรมทางหลวงจัดให้ครับก็เลยแก้ไขนะฮะโดยการสร้างหลังคาเนี่ยขึ้นมาครอบอีกชั้นหนึ่งก็มีหลังคาสองชั้นออกมาทีนี้เนี่ยมันกันแดดกันลมกันฝนได้ละแต่ก็ยังไม่วายที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการใช้งบประมาณซ้ำซ้อนอยากจะเห็นหน้าจังเลยคนที่ออกแบบตอนแรกคนก็คอมเมนต์กันแบบนี้ว่าทำไมไม่ออกแบบตั้งแบบเนี้ยตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องมีหลังคาสองชั้น
ค่ะ นั่นน่ะสิแล้วคนใน
เออ
Social เขาก็ถามด้วยนะ เอามาซ้อนกันแบบนี้นี่เสียไปอีกกี่ล้าน
นี่ไงเขาบอกว่าเป็นเป็นแบบฟิวชั่น
ค่ะ
ผสมผสานระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนะฮะ
อืม ก็อยากให้ทางสถาปนิกมาดูงานนิดนึงนะ บางคนที่เขามองว่ามันซ้ำซ้อนเกินไปแบบนี้
คือตั้งแต่แรกแล้วแหละมันผ่านมาได้ยังไงอะแบบนี้ใครเซ็นให้ผ่านมาแล้วมันจนมาถึงการก่อสร้าง
ค่ะ
ห้าร้อยกว่าล้านแต่กันแดดกันฝนไม่ได้ต้องเบิกเงินมาเพิ่มแล้วก็ต้องสร้างซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ